สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ สมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะก็รับฟังพร้อมกันนะครับผม วันที่31มีนานะ เวลาบ่าย 2 โมงบ่าย 2บ่าย 3นี่แหละนะ เรามาตามตัวเลขกันชุดนี้มีชื่อว่า ตัวเลขจาก Mr.Y นะฮะ <coughs> Mr.Y ก็มีวิธีเขียนตัวเลขง่ายๆนะ แล้วก็ใช้ Mr.Y จับนะฮะแล้วก็ดูจังหวะตัวเลขมันจะ ทำมุมตีโกนกันนะฮะ ก็เอาอักษรภาษาอังกฤษมาใช้นะฮะก็คือ Mr.Y นี่แหละจะทำมุมตีโกนกันนะ เนื่องจากรูปร่างของมันเข้ากับการตีโกน ตัวเลขนะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมมาเป็นสามเหลี่ยมได้อ่ะตามชมเลยนะฮะไม่เสียเวลา นี่นะพร้อมแล้วนะเลขจาก Mr.Y นะ ยังไม่ลงตัวเลขนะครับผม ยังมองไม่เห็นนะ เราจะลงตัวเลขกันนะเอาช่องนี้ก่อนนะครับผม741652กับ55นะเลขล่างนะ เราลงไปตามลำดับนะ มีอยู่9ช่องเอาลงไปเลยนะเอาหลักหน่วยนี้ละมาลงนะ2เอาลงสีไหนดีสีแดงนี่ก่อนนะ จะโตดีนะ2 3 4 5 6 7 8 9 0นั่นลงให้ครบ เสร็จแล้วเราจะลงอักษรต่อจาก ไปอีกคู่หนึ่งนะ2แล้วก็3นะนี่ ต่อกันไปเลยนะ3แล้วก็4 4แล้วก็5 5แล้วก็6 6แล้วก็7 7แล้วก็8 8แล้วก็9 9แล้วก็0 0แล้วก็1เอาวางยังไงที่มันได้73นะเรามาวางตัวเลขลองดูนะฮะ ไม่ตรงนะ ตรงนี้นะ เราจะเห็นว่าช่องนี้2 3ช่องนี้7 8ช่องนี้8 9นะ ที่ออก73นะ8 7 3นะ ถ้าเราได้ตัวเลขเราก็จะได้ที่872 873เนี่ยไล่มาจากทางนี้นะ872 873นะ972 973นะ ดูทิศทางมันเข้านะเรามาดูงวดนี้ งวดที่จะถึงนี้นะ025873เลขล่างก็73นะ เราก็วางตัวเลขลงไปนะครับผม หลักหน่วย3นี่แหละ3 4 5 6 7 8 9 0 1วางตัวเลขซ้อนลงไปอีกตัวหนึ่งนะฮะ3แล้วก็4นะครับผม4แล้วก็5 5แล้วก็6 6แล้วก็7 7แล้วก็8 8แล้วก็9 9แล้วก็0 0แล้วก็1 1แล้วก็2ถ้าวางทิศทางเดียวกันนะตำแหน่งเดียวกัน ถ้าวางอย่างนี้ตำแหน่งเดียวกันนะ ตัวเลขมันจะมาที่983 984นี่983 984นะ083 084เห็นไหมทิศทางเลขมันจะมาอย่างนี้ ถ้าเราจับตรงนี้นะ มองดูให้ดีนะ ถ้ากลับทิศทางนี้นะ983 984ตีกลับทิศทางหลังมาทิศทางนี้นะ เราจะได้ตัวเลขที่615 715 625 725 ชุด5115ติดนะครับผม มีชุด883 84 5115แล้วก็2552มีชุด2ตัวนะ จับที่ตัวไหนบ้างครับผม ให้ระวัง1551นะมุมนี้จับได้นะ ถ้ามุมนี้ก็15ก็ติดเหมือนเดิมนะ915 015นะฮะ มุมนี้ ติด84นะครับผม ถ้ามุมนี้นะ มุมนี้ก็305 405นี่เห็นไหมเห็นไหม15นี่315 415นะฮะ15 15มาได้หลาย step นะ เรามาดู773นะมากี่ step นะฮะ มากี่ step step เดียวนะ873ตรงซะด้วยนะครับผม ทำให้ชม Mr.Y นะ จับ83 84 5115 2552นะฮะ เอาประมาณนี้นะครับผม984 084 615 715 315 415 625 725นะไม่เคลียร์เท่าไหร่เท่านั้น25นี่นะฮะ แต่ถ้าเคลียร์จริงๆไม่เคลียร์615 715 315 415นะครับในชุดของ Mr.Y ทำให้ดูแค่นี้นะฮะ ปกติแล้วหมุนไปทุกทางเลยนะครับผม 3 4 0 1 5 6 3 1 5 4 1 5 615 715แน่ ไอ้715นี่จะสวยกว่าเพื่อนนะ เม็ดเดียว715กับ751นะ ตามลองดูนะครับผม หมดเวลาพอดีกับตัวเลขของ Mr.Y นะให้โชคลาภ วันนี้จะปังกันไหมนะ จะปังกันไหมที่715 615นะ อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว